โครงการพัฒนาพื้นที่ภูผาหักตามพระราชเสาวนีย์ จังหวัดอุดรธานี ได้จัดตั้งขึ้นเพื่อสนองพระราชเสาวนีย์ สมเด็จพระราชชนนีพันปีหลวง เมื่อครั้งเสด็จทรงเยี่ยมประสบนิกร ราษฎรบ้านสุมนทา ตำบลผาสุก อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี เมื่อวันที่ 25 ธันวาคม 2547 ได้ทรงมีพระราชเสาวนีย์ให้ราษฎรทรงปลูกต้นไม้ให้เยอะๆ สร้างความชุ่มชื้นให้ดิน ชาวบ้านรักษาป่าไว้ให้ดี จึงเป็นที่มาโครงการพัฒนาพื้นที่ภูผาหักปีพ.ศ. 2548 เป็นต้นมา
โครงการพัฒนาพื้นที่ภูผาหักตามพระราชเสาวนีย์ จังหวัดอุดรธานี ตั้งอยู่ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าบะยาว ป่าหัวนาคำ ป่านายูง ป่าหนองกุงทับม้า และป่าหนองยาไซ และอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติภูผาเหล็ก รวมทั้งสิ้น เนื้อที่ 8,194 ไร่ เป็นลักษณะของเทือกเขาภูพานที่ทอดยาวในแนวทิศตะวันออกถึงทิศตะวันตก ความยาวประมาณ 54 กิโลเมตร มีความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 200-600 เมตร ภูมิอากาศเป็นแบบมรสุม ปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยตลอดปีอยู่ระหว่าง 1,000 ถึง 1,300 มิลลิเมตร ลักษณะพืชพันธุ์ประกอบด้วยป่าเต็งรัง ป่าเบญจพรรณ และป่าดิบแล้ง บริเวณเนื้อที่โครงการมีการปรับภูมิทัศน์ในพื้นที่ เช่น ขุดบ่อน้ำ ปลูกผักหวาน ปลูกพืชผลแบบผสมผสาน ทั้งนี้เพื่อเป็นการทดลองและต่อยอดทางทฤษฎีให้กับหมู่บ้านเป้าหมาย ซึ่งได้แก่ หมู่บ้านผาสุก บ้านสุมนทา บ้านน้อยมาลีสถาพร บ้านคำจวง บ้านคำน้อย และบ้านคำน้อยใหม่ไทยเจริญ กิจกรรมที่ดำเนินการในปีงบประมาณนี้ กิจกรรมเพาะชำกล้าไม้เพื่อแจกจ่ายให้ราษฎร ทำให้ราษฎรมีส่วนร่วมในการฟื้นฟูป่า ช่วยส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพชีวิต ทำให้ราษฎรในพื้นที่มีรายได้ เพิ่มความมั่นคง และภูมิคุ้มกันในการสร้างอาชีพ ลุงนุชอ่อนภูเขา ราษฎรในตำบลผาสุก อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี ปลูกกล้าหวายที่ได้รับการสนับสนุนกล้าพันธุ์จากโครงการ มีผลผลิตหน่อหวายที่ตัดขายได้ตลอดทั้งปี เนื้อที่กว่า 30 ไร่ กลุ่มอาชีพสุมนทาผ้าทอมือ กลุ่มอาชีพในชุมชนตำบลผาสุก อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี เป็นชุมชนที่ได้รับการสนับสนุนจากโครงการเช่นกัน ทั้งนี้ยังมีการต่อยอดส่งต่อผลิตภัณฑ์และส่งเสริมการขายสินค้าของชุมชนอีกด้วย กิจกรรมครูป่าไม้ โรงเรียนบ้านคำจวง หมู่ 6 ตำบลผาสุก อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี เป็นอีกหนึ่งโรงเรียนที่โครงการพัฒนาพื้นที่ภูผาหักตามพระราชเสาวนีย์ จังหวัดอุดรธานี ได้มีส่วนร่วมในการปลูกฝังความรู้ความเข้าใจด้านการอนุรักษ์และสร้างจิตสำนึกในการหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติ ซึ่งทั้งนี้เกิดเป็นเครือข่ายของชุมชน ทำให้เห็นคุณค่าของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น โครงการพัฒนาพื้นที่ภูผาหักตามพระราชเสาวนีย์ จังหวัดอุดรธานี ได้ดำเนินการแบบบูรณาการทางด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม โดยการร่วมมือกับชุมชนในพื้นที่ ซึ่งเป็นกลไกสนับสนุนการดำเนินงานที่สำคัญ ส่งผลให้บรรลุเป้าหมายตามวัตถุประสงค์ สนองพระราชเสาวนีย์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่จักให้ราษฎรในพื้นที่ได้ตระหนักถึงความสำคัญของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ทั้งยังสามารถดำรงชีพอยู่กับป่าได้อย่างเหมาะสมและยั่งยืน พัฒนาความเจริญทุกมิติให้เกิดขึ้น ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิต รวมทั้งเป็นภูมิคุ้มกัน เพื่อรองรับสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคต
โครงการสร้างป่าสร้างรายได้เพิ่นเอาหยังมาให้ปลูกแหน่
ก็มีต้นแคต้นพะยุงต้นลำไยต้นกล้วย แล้วก็ไอ้ดอกกระเจียวทานบักพริกก็มีมะเขือก็มีเพิ่นก็เอามาให้หลายอย่างอยู่มันก็หลายสายพันธุ์เพิ่นเอามาให้
คาดว่าสิได้รายได้ปีละเท่าใดแต่มันได้เก็บผลผลิต
ถ้ามันได้เก็บผลผลิตมันก็ถือว่าโอเคเฮาอยู่ได้เฮาเหลือกินเฮาก็ได้ขาย
ได้กินก็ได้ขาย
แม่น
มักบ่โครงการจังซี่
เอาก็มักแหล้วเนาะ
มักมันบ่
แม่น
ที่หลวงเพิ่นเฮ็ดมาให้จังซี่ที่กรมอุทยานเพิ่นเฮ็ดมาให้จังซี่
แม่น